สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ 20 มิถุนายน ปี 2024 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีทีมไหนลงสนามกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโร 2024 กันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 โครเอเชียเสมอกับแอลเบเนียไป 2-2 โดยเกมนี้แอลเบเนียก็ได้ประตูขึ้นนำก่อนจากกาซิมลาซี่ในนาทีที่ 11 หลังจากนั้นโครเอเชียก็มาได้ 2 ประตูพลิกขึ้นนำเป็น 2-1 จากอังเดกามาลิตในนาทีที่ 74 และการทำเข้าประตูตัวเองของจารูซ่าในนาทีที่ 76 เกมก็ทำท่าทีว่าจะจบด้วยสกอร์นี้แต่ว่าในช่วงทดเจ็บในนาทีที่ 90+5 จารูซ่าที่ก่อนหน้านี้ทำเข้าประตูตัวเองก็มาแก้ตัวได้สำเร็จนะครับทำประตูตามตีเสมอให้กับแอลเบเนียไป 2-2 นะครับ คู่ถัดมาเยอรมนีก็เอาชนะฮังการีไป 2-0 โดยเกมนี้เยอรมนีก็ได้ประตูจากจามันมูเซล่าในนาทีที่ 22 และอีไคกุนโดกันในนาทีที่ 67 และคู่สุดท้ายของค่ำคืนที่ผ่านมานะครับสกอตแลนด์ก็เสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ไป 1-1 โดยเกมนี้สกอตแลนด์ก็ได้ประตูขึ้นนำก่อนจากสกอตแม็กโทมิเนในนาทีที่ 13 หลังจากนั้นในนาทีที่ 26 เซดันซาคิลี่ก็มาทำประตูตีเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์เป็น 1-1 นะครับ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้นะครับกลุ่ม A ที่ 1 ก็เป็นเยอรมนีมีอยู่6คะแนนที่ 2 เป็นสวิตเซอร์แลนด์มีอยู่4คะแนนที่ 3 เป็นสกอตแลนด์มีอยู่1คะแนนและที่ 4 เป็นฮังการีก็ยังไม่มีคะแนน กลุ่ม B ที่ 1 เป็นสเปนมีอยู่3คะแนนที่ 2 เป็นอิตาลีมีอยู่3คะแนนที่ 3 เป็นแอลเบเนียมีอยู่1คะแนนและที่ 4 เป็นโครเอเชียก็มีอยู่1คะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ก็มีลงสนามกันอยู่1คู่ซึ่งก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ 13 โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเปิดบ้านเอาชนะซันเฟรเช่ฮิโรชิมาไป 3-2 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ซันเฟรเช่ฮิโรชิมาอยู่ที่ 5 มีอยู่29คะแนนส่วนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอยู่ที่ 12 ก็มีอยู่23คะแนน และเราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันบ้างนะครับฟุตบอลยูโร 2024 ในคืนนี้ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 เวลา 20 นาฬิกาสโลวีเนียจะพบกับเซอร์เบียเวลา 23 นาฬิกาเดนมาร์กจะพบกับอังกฤษและเวลาตี 2 สเปนจะพบกับอิตาลีทั้ง 3 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ 3 ทาง PPTV ทางช่อง 9 MCOT HD และทางไทยรัฐทีวีนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้นะครับสวัสดีครับ